สถาบัน
โรงเรียนบ้านป่าแซง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบ หมู่ที่ สาม บ้านป่าแซง ตำบลหนองสโหน อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ ปัจจุบันเปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คน แบ่งเป็นระดับก่อนประถม ยี่สิบสี่ คน และระดับประถมศึกษา เจ็ดสิบสี่ คน คำขวัญโรงเรียน รู้หน้าที่ มีความรู้ เคียงคู่ชุมชน ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาดีคนมีคุณภาพ วิสัยทัศน์โรงเรียน สถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยีดิจิทัล สานสัมพันธ์ชุมชน บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีนายวิจิตรไทยลา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูจำนวน เจ็ด คน นางสาวบุญพิทักษ์กรุณวงศ์ หัวหน้างานวิชาการ นางสาวสุชาดาเชื้อแก้ว หัวหน้างานงบประมาณ นางสาวบุษกรบัวผืน หัวหน้างานบุคคล นายสุเมธยุรมาศ หัวหน้างานบริหารทั่วไป นางสาวชลดาอาวรณ์ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ นางสาวสุนิสายุพาพิน เจ้าหน้าที่บัญชี นางสิริวัลประกาศพร ข้าราชการครูคศสาม ครูอัตราจ้างจำนวนสองคน นางสาวปัทมาสวนเศษ นางสาววิลาวันวิลาพัง บุคลากรโรงเรียนจำนวนสองคน นายกิตภาสเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่ธุรการ นายสมศักดิ์จุมพงศ์ นักการพานโรง พันธกิจโรงเรียนบ้านป่าแซง หนึ่ง จัดการศึกษาปฐมวัยและจัดการศึกษาช่วงชั้นที่ หนึ่งถึงสอง สอง จัดการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา สาม พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ส่งเสริมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้า ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หก ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยจากยาเสพติด พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระศิวลี รายงานการนิเทศติดตาม การเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนดีมีความสุข โรงเรียน บ้านป่าแซง หนึ่ง มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา โดยใช้มาตรการสามปคือ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม สอง มีมาตรการป้องกันภัยอันตรายทุกชนิดที่อาจเกิดขึ้นในสถานศึกษาเช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ความร้อน สารเสพติด ความรุนแรง ทั้งในและนอกสถานศึกษา สาม มีมาตรการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า และการดูแลอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม ในโรงเรียนและห้องสุขาให้สะอาดปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา วางแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยระหว่างการจัดกิจกรรม มีเครือข่ายชุมชนในการดูแลความปลอดภัยของครูนักเรียนและโรงเรียน มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด สิบแปด ตัว มีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และดำเนินการจัดการศึกษาปฐมวัยตามมาตรฐานการพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ มีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรรายวิชาที่เป็นปัจจุบัน และบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม นำหลักสูตรต้านทุจริตและศึกษาตามแนวทางที่เลือกใช้อย่างถูกต้อง มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีระเบียบว่าด้วย การวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นปัจจุบัน มีคู่มือวัดและประเมินผลการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีทะเบียนนักเรียนที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน และมีเอกสารประจำชั้นเรียนเช่นปพห้า ปพหก ปพแปด ที่เป็นปัจจุบันและสอดคล้องกับตัวชี้วัดปลายทาง มีแผนการขับเคลื่อนการยกระดับ โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีโครงการหรือกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียนและคิดวิเคราะห์อย่างเป็นกระบวนการ มีแผนการดำเนินงานและมีการดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยการพัฒนาคุณภาพศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ Distance Learning Information Technology นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ หรือนำแพลตฟอร์มการเรียนรู้มาช่วยในการจัดการเรียนรู้การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ
ประโยคจะเลือกคนไหนก็ได้ ให้น้องทัพทีมมาเลือก ตัวละครที่ตรง กับน้องเอมี่ร้องอ่ะหันหน้าไปทางเพื่อนอ่ะเอมี่ร้องดังๆเลยหนึ่งหนึ่งประโยค อ่ะเอมี่ร้องว่าไงนะ Mommy finger mommy finger where are you ค่ะ Where are you Mommy อยู่ไหนคะ Mommy คือใครแน่ อ่ะทีนี้เอาไปติดเลยค่ะ Mommy อยู่นิ้วไหน Mommy
มีการวางแผนปฏิทินการนิเทศ ภายในสถานศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice มีภาคีเครือข่ายหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะวิชาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนตามบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมทักษะด้านศิลปวัฒนธรรมและความสามารถด้านกีฬา ปลูกฝังสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราชโยบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติและมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ พัฒนากิจการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย จัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนชั้นประถมวัยถึงป หก ครบทุกคน ตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ ยังมีคุณภาพและถูกต้องตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นรูปธรรมและเป็นปัจจุบัน พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน และเป้าหมายชีวิตเป็นรูปธรรม ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล ดำเนินการตามโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี โดยมีหลักฐานถูกต้องและครบถ้วนตามระเบียบ ขับเคลื่อนการยกระดับคุณธรรม จริยธรรมในสถานศึกษา ทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา ห้า ปี ให้สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นสพท สพป และนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา ห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปีและแผนการใช้จ่ายประจำปีงบประมาณให้มีความสอดคล้องกัน จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล และจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการใช้ระบบแพลตฟอร์มสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ เอ เอ็ม เอส เอส มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการศึกษา มีกระบวนการขับเคลื่อน การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครูดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่เป็นปัจจุบัน พัฒนาสมรรถนะครูด้านภาษาไทยภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการสร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือ ในการพัฒนาการจัดการศึกษาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้เข้มแข็ง สร้างเครือข่ายและความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมทักษะวิชาการทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ดำเนินการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ความสำเร็จและความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านป่าแซง เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าแซง ขอขอบคุณครับ